โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านรับชมรายการ Madoka Channel นะฮะตอนนี้มาพบเกม Mitsurugi Kamui Hikae นะฮะก็อยู่ใน part ที่สี่แล้วเออนะฮะ เอ้ย part เล่นทีอย่างเลยนะฮะก็อืมยังไงอะ คืออยากเล่น นะฮะก็มาเริ่มกันเลยอ่าไอตรงที่ save ไว้อ่านี่ฮะ เฮ้ยนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมเออโอเคท่านี้ก็นี่อ้าวงั้นตามไป โอ้ด่านอะไรเนี่ย ทำไมเป็นไฟ
鈴鹿、あなた。
คู่แข่งเหรอ อ๋อ
いい気分だわ、ミサ。ねえ、さっきの続きをしましょうか。
ฮะ
鈴鹿、あなたはもう負けんと化してしまった。魔を払う者、御剣として、
อืม
鈴鹿、あなたを殺す。
คือได้ต่อสู้กับนางใช่ไหมใน part นี้ มา เอ้ย
終わりよ。
โอ้ยคือ อ๋อ อ๋อโอเค อ๋อ อ๋ออ๋อ โอเค อ่าอ่าอ่าเอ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 าตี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  เฮ้ยตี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  อ๋อนะฮะ หลบแล้วหลบได้แล้ว
終わりよ。
โอ้ยอย่าไปทางนู้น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  เออเออเอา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  เอาเอาเอาดิเอาดิโอ้โหฟันโดนด้วยโอ้มีฟันโดนด้วย อ่ะฮะ โอ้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 โหครั้งสุดท้ายโดนครับ ไม่ให้ไม่ให้ฉันจะไม่ให้เลือดฉันไม่ให้เลือดอ่ะ เอาสิเอาสิโอ้โหแม่งโคตรแข็งแกร่ง เฮ้ยแกร่งนักเหรอแกร่งนักเหรอแกร่งนักเหรอ แกร่งนักเหรอฮะแกร่งนักเหรอโอ้โหความแค้นส่วนตัวช่วยไม่ใช่อ่ะ นี่จ้ะ เอ้ยเมื่อยมือ
終わりよ。
อ๋อลบลบลบโอ้โห เฮ้ยจะชนะแล้วจะชนะแล้วเฮ้ยจะชนะแล้วเฮ้ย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 เย้โห เออเก็บดาบแป๊บ อ่า โอเคเลือดเพิ่ม นะฮะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว ยังจะสู้อีกเหรอ โอ้โห มันคืออะไร โอ้ อ่า โอ้โห คืออะไร ยังจะสู้อีกนี่สงสัยเป็น part สุดท้ายแล้วเหรอไม่นะ อ่ะฮะ อ่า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 เอาดิเอาดิไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมสู้กับสายลมเอาดิ อ่าอ่าโอ้ยอะไรอะอะไรอะ
終わりよ。
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ สู้สองครั้งอะโอ้โหแม่งโคตรโคตรโคตรเลยโคตรเลยโคตรอยากตายเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
終わりよ。
เอ้ยอ่ะฮะ ได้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 มันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้โอ้ยโอ้ยตายตายตาย โอ้ อุ้ยหลบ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 ได้หลบได้ อ๋อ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 หลบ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 ได้ หลบได้ เมา โอ้โหโอ้โหการแสดงไล่ลำ คืออะไร กระโดดเถอะ โอเค อ๋อ อ๋อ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  ไม่ทนแล้วเออ โคตรยากไหนว่าเลือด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 แม็กโอเค อัพแม่งเลยเอาให้หมดเอาให้หมดเอออัพอัพไปอัพไปอืออัพสลอดยาวเลย โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เออรู้สึกว่าเดี๋ยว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  อัพเลือดทำไมเลือดมันไม่เพิ่ม อ่ะฮะ โอเค อัพดาบอัพดาบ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  อ่าดาบอัพให้หมดอัพให้หมดอ่า โอเค แล้วนี่ก็ดาบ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 อัพให้หมดอัพให้หมดอันนี้หมัด อ่าอัพอัพอัพ อัพอัพอัพ อัพโอเคอัพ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 ให้หมด อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยไม่เคยใช้ เอ้ยมันคืออะไรฮะ โอเค มา ครั้งนี้แหละได้อัพ skill แล้วเฮ้ยจ้าอ่ะเฮ้ยจ้าอ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี skill ใหม่ skill ใหม่ skill ลอยฟ้า เดี๋ยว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 กลัว skill นี้มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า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  เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ ยังไง อ่ะ จ้าโอ้โหโอ้โหเฮ้ยหลบได้หลบได้เอาดิเอาดิเอาดิอ่ะเซียนทุย ตรงไหน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเมื่อยมือเมื่อยมืออ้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 อหลบได้อ่ะหลบได้เออเออ ใจเย็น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  เฮ้ยจ้าอ่ะอ่ะเอ้ยอยากกระโดดเหินฟ้าเดี๋ยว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  เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
終わりよ。
ได้แล้ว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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออเอออย่างนี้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 หนี หนีโอเค โอเคโอ้โหอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โหโดนโดนโดน ฮะ ฮะเฮ้ยจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยไม่ไม่ไม่ให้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 โอ้โห เหนื่อยเหนื่อยมือ อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดจะตายแล้วอุตส่าห์อัพเลือดมาเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอ้อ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  ไม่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 โอ้ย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  จ้าอ่ะฮะอ่ะฮะเฮ้ยจ้าอ๋ออ๋ออ๋อ จะตายแล้ว โดน skill นี้เอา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 
終わりよ。
เอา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 โอ้โห โอเค เฮ้ยจ้า เฮ้ย อ่าอ่าอ่าโอ้โห คือตอนนี้กดมั่วมากเลยแล้วก็เหนื่อย เหนื่อยมือมากโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดอ๋อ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 โอเคโอเคโอเค อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้ skill เมื่อกี้เนี่ยเนี่ย skill เนี่ยเออเออ อ๋ออ๋อจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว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 จะตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันร้องแล้วมันร้องแล้วครับมันร้องแล้วท่านผู้ชมมันร้องแล้ว เฮ้ยจ้า อ๋อ มันร้องแล้วมันร้องแล้ว เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า โอ้ยหืม ฮะโอ้ เฮ้ยจ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ให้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 ไม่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 โอ้โหนาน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 โคตร เฮ้ยจ้าอ้าอ้าโอ้โห เฮ้ยจ้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไม่ทันไม่ทันไม่ทันแน่ เฮ้ยจ้าเฮ้ยฮ่าโอ้โห โอเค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 มันจะตายแล้ว โอ้โอ้อีกนิดเดียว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  อีกนิดเดียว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  อีกนิดเดียว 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 โอ้ยโอเคครับท่านผู้ชม โอ้ยเมื่อยมือมาก อือหือฉันเห็นอะไร ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ชุดมิโกะ นะฮะก็ได้ได้จากของรางวัลมา โอ้โหจริงๆในแรปเลย เฮ้ย โอเค คือจบแล้วยัง น่าจะจบแล้วนะใน part นี้นะฮะท่านผู้ชม อ่า โอเคครับมันไม่มีให้เอ่อมันไม่มี มันไม่มี next อ่ะเออมันไม่มี next ถัดไปเออใช่มันมีแค่ restart คือเล่นใหม่นะฮะกับ save แค่เนี้ยโอเคจบแล้วเหรอ อ๋อนะฮะเฮ้ย save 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 เฮ้ย save โอเค แล้วก็ ลองออกดูดิ อ่านะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือมันมีชุดเอ่อชุดปกติกับชุดมิโกะอ่านะฮะ โอเค จบแล้วเหรอเนี่ย เอาจริงดิ อ่านะฮะ ก็เอ่อยังไงเดีย ก็เป็นเกมที่สั้นมาก โอ้ยแค่สี่ part จบ คืออะไร ยังไงก็เออคือมันเล่นได้อีกอะแต่ว่ามันเป็นด่านซ้ำใช่ไหม แต่ เวลาเล่นครบครบด่านมันจะปลดล็อกเสื้อใช่ไหมเออนะฮะ ก็ เอองง เป็นเกมที่สั้นอยู่ดี สั้นแต่ก็มันนะฮะ ออกกำลังกายนิ้วด้วย โอเค ยังไง part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็เจอกันในคลิปหน้าครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย